สวัสดีครับบ่าวเซียงครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอ้เอาตอนนี้ก็อยู่ข้างถนนเด้อครับ เอฟ ซี ก็ตั้งใจฟังกันเอาแน่เพราะว่ามีแต่เสียงรถอ่าบ้านอยู่ติดถนน ไปใส่มากกว่า
ลกหญ้าเขา
ไปดกหญ้าเขา
เออ
โอ้มื้อนี้เฮ็ดทรงผมทรงหยังเนี่ย
ส่ง ส่งน้ำแดง
ทรงน้ำ <laughs> ทรงผมทรงน้ำแดงครับ เอฟ ซี โอ้ยซัวสิเป็นน้ำเขียวนี่สิเป็นจังใดเนาะบัดนี้ไผมัดให้หวะคือมัดแนวนั้น
มัดเอาเอง
โอ้มัดเอาเอง ไปดกเขาหญ้าหน้าไผ
หกหน้าไอ้ก้อน
โอ้ได้กอดเพิ่นจ้างบ่
เออ
โอ้รู้บ่ว่าเลขเจ้าของเขาสามตัวบ่หนึ่ง
รู้
ห้าแปดสามตรงๆเนาะเออเบิ่งหนึ่งนั่นงวดเบิ่งหนึ่งนั่น เอฟ ซี น่ะก็สิบ่คิดว่าบ่คิดว่าบ่าวเซียงสิบอกถูกบาทนี้ละงวดนี้ละเอาให้มันเข่งเด้องวดนี้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นสิเล่นนำคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิเล่นนำเอาเข่งๆเด้อเอาให้แม่นๆเด้อ
เออ
เออพูดนะอมมีหยังไว้นะอมหยังนะ
ลูกแก้ว
บุ้ยลูกแก้วอีกแล้วจักลูกจักลูกไข่ออกมาเบิ่งดูมือนี่จักลูก
สี่
ใส่ใส่ใส่เบิ่งในมือดูบู๊มือนี่สี่ลูกครับ เอฟ ซี มีทั้งเขียวมรกตทั้งสีใสทั้งสีออกทองทองทั้งสีฟ้าบัดนี้อุ้ยมือนี่สิกลายเป็นเลขสี่มังกรนะครับเลขสี่มังกรเอาเอาเข้าไปไว้คือเก่าบัดนี้เออ <laughs> โอ้รู้สึกว่าหลวงพ่อในข้อก็หลายขึ้นโอ้มีแต่ของแท้ตัวนั้นเอาปูสี่ศูนย์กลับมาแล้วตอนแรกปูสี่ศูนย์หายไปบัดนี้ปูสี่ศูนย์กลับมาแล้วครับ
เออ
เอฟ ซี ครับนี่ครับปูสี่ศูนย์โอ้มีทั้งยกมีทั้งหยังครบเมื่อนี่สีคำนวณให้เบิ่งอีกที
เออ
โอ้เอาจัดจัดเดี๋ยวเอาปากกาให้เอาเอาปากกาดำมือปากกาแดงมันค่อยเค็ง
ปากกาแดง
เอาปากกาแดงเอาเอาจัดไปเลยเอาเอากระดานไปนั่เอาเบิ่งไปเรื่อยนะครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งเพิ่นคำนวณไปเรื่อยครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คือเก่าเสาร์อาทิตย์พร้อม หลายคนสงสัยว่า เลขคำนวณของบ่าวเซียงเนี่ยเขียนแต่ละครั้งเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะครับผม คำนวณแต่ละงวดเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นเลขวันจันทร์ อ่าต่อมาวันอังคารยังเสีย ไม่เหมือนกันสักครั้งนะครับ อืม เบิ่งเพิ่นไปเรื่อยครับ เอฟ ซี ครับ โอ้บนว่าสั่นเขียนไว้บนว่าสั่น
เลขออกวันหยัง
เลขออกวันหยังติ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เลขออกวันพฤหัส วันพฤหัส เอา ว่าแตะคำนวณแล้วนี่ฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ เอฟ ซี คือจังมีหยังมากระซิบเล่านี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ คือจังมีหยังมากระซิบหูเล่านี่แหละ เอา ไปขีดเน้นที่เลขเจ็ดครับ ไปขีดเน้นที่เลขศูนย์อีกบัดนี้ โอ้ โอ้รอบนี้คือคือแต่ว่า โอ้เล่าให้กลับไปกลับมา โอ้ เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ย คือไวเด้ กูคือเนียนอนแท้ อุ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ เอฟ ซี เนาะ
นะ
โชว์ เอฟ ซี เอา เอาเออบ่าวเซียงนั่งอยู่นั่นละบ่าวเซียงนั่งอยู่นั่นละเดี๋ยวสิเว้า เอฟ ซี ฟัง นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับที่บ่าว บ่าวเซียงนะครับคำนวณออกมานะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตัวเลขที่บ่าวเซียงคำนวณทุกครั้งนะครับไม่เหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่บ่าวเซียงคำนวณทุกครั้งเนี่ยเลขกำลังวันเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่าเลขออกวันพฤหัส บ่าวเซียงก็เขียนไปที่เจ็ดศูนย์สาม อ่า บาทนี้มาแยกตัวโต๊ดออกมาให้อีกเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดสาม อ่าวิ่งสามมาสั่นครับ ลางเขียนให้แปดหนึ่งหนึ่งแปด อ่าโอ้โห เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับผมลองพิจารณาเบิ่ง จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่าสั่น บ่าวเซียงเขียนให้ ถือกบ่นี่ถือกบ่นี่
เลือก
ถือกอยู่
อ่า
อืม แม่นจังใดค่อยเอาปากกาของไอ้บุญนำโชคไปแง่หูเนาะบัด <laughs> แม่นจังใดค่อยเอาปากกาบุญนำโชคไปแง่หูบัดนี้ มันสิใส่ได้อยู่บ่บัดนี้แนวนั้นน่ะ โอ้ เอาบัดนี้ ฝนเสียงฝนกับมาเสียงหมากับเฮาบัดนี้เอา เอาเข้าไป อืม นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ บ่าวเซียงเขียนให้ สำหรับ เลขงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนสองห้าหกห้านะครับ อืม โอ้สุดยอด สุดยอด งวดเบื้องนึงน่ะเลขวิ่งกับเขาเลขสามตัวตรง อ่าแล้วก็มีสองตัวล่างอีกมันเข่าอยู่ช่วงนี่สองตัวล่างน่ะ เฮ็ดได้จังได
เลขล่างสี่เจ็ดเจ็ดสี่แม่นบ่
เลขเลขล่างน่ะที่เขียนให้สี่เจ็ดเจ็ดสี่อยู่แต่แต่มันมาเข่าตรงเลขกำลังวันที่เขียนให้อยู่ตรงนี้ อ่าสี่สองสองสี่น่ะ งวดเบื้องนึงเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่ คือเก่งเนี่ยให้ถามนะ เออ
เลขมาแต่เอ่อตั้งคำชะโนดกับบันแดง
เลขมาตั้งแต่ทั้งคำสนดตะบันแดง
อ่า
โอ้ เอาก็ชัดเจนเนาะ ถูกอยู่แม่นบ่
เออ ถูก
อ่าเอาก็ขอบคุณบ่าวเซียงเด้อสนะ ขอบคุณบ่าวเซียงเด้อที่แบ่งปันแนวทางเด้อ
ครับ
เอาขอบคุณครับ